จบไปอีกหนึ่งการแข่งขันค่ะสำหรับการแข่งขันกอล์ฟชาย ในมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2024 ซึ่งจัดการแข่งขันที่สนามเลอกอล์ฟเนชั่นแนลพาร์ 71 ทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศสค่ะ โดยผลการแข่งขัน 4 วันค่ะเหรียญทองตกเป็นของสกอตตี้เชฟเลอร์มือหนึ่งของโลกคนปัจจุบัน จากสหรัฐอเมริกาค่ะ จากสกอร์รวม 19 อันเดอร์พาร์เหรียญเงินค่ะตกเป็นของทอมมี่ฟลีตวูดโปรจากสหราชอาณาจักรตามหลังสโตรกเดียว ส่วนเหรียญทองแดงค่ะเป็นของฮิเดกิ มัตสึยามะ โปรจากญี่ปุ่น สกอร์รวม 17 อันเดอร์พาร์ค่ะ ด้านทอมคิม โปรกอล์ฟจากเกาหลีใต้ จบอันดับ 8 สกอร์รวม 13 อันเดอร์พาร์ โดยเจ้าตัวค่ะถูกผู้สื่อข่าวถามถึงเรื่องการเข้ารับราชการทหาร ทางทอมคิมค่ะได้แสดงความคิดเห็นว่า ไม่เลย ผมไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลย แค่พยายามทำเหรียญรางวัลให้กับประเทศของผม ไม่ใช่เพื่อตัวผมเอง ทั้งนี้ค่ะโดยกฎหมายของประเทศเกาหลีใต้ ชายที่มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ต้องเข้ารับราชการทหาร 21 เดือน ก่อนอายุครบ 35 ปีค่ะ แต่จะมีข้อยกให้ว่า หากนักกีฬาชายคนใดสามารถคว้าเหรียญในโอลิมปิกเกม หรือเหรียญทองในเอเชียนเกม ก็จะได้รับสิทธิ์ยกเว้นค่ะ